ผิดฝั่งผิดฝั่ง เปิดไมค์ด้วยเออสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ที่เดิมแต่เปลี่ยนมุม
ที่เดิมแต่เปลี่ยนมุม
เออ
อ่า
ก็รอเล่นมุกนี้อยู่นี่แหละ
วันนี้เขากระชุ่มกระชวยนะแต่ละคนเจอทั้งเราเจอทั้งเด็กๆอ่ะยิ้มยิ้มจับพิรุธเลย วันนี้เป็นไงครับสนุกไหมครับ ละครเวทีชอบไหมครับ
ชอบละครเวทีเหรอครับ อ่าขอบคุณครับ อ่าเป็นไงโอโอเคนะครับ โอเค โหตื่นเต้นเนาะเพราะว่าแบบเป็นการแสดงละครเวทีครั้งแรกของเราสองคนด้วย
ใช่
รอเรื่องต่อไป โอเค ไม่รู้นะ ผู้ใหญ่ได้ยินไหมครับ เออโอเคครับ เป็นการแบบว่าลองแต่ก็สนุกดี
จะตื่นเต้นทำไมวะ
แล้วทำไมน้ำเสียงมันต้องเปลี่ยนเลยวะ
ก็เพราะพรุ่งนี้จะเปิดแล้วไงอ๋อผิดบท เอาอีกเอาอีก
เอาอีกเอาอีก
ต้องซื้อบัตรมาดูแล้วอย่างเงี้ย
อ่า
เปิดประตูก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูข้างในแต่ว่าขายบัตร
เขาไม่ให้เราเข้าด้วย
อะไรนะ ขอซับจีนด้วย
ขอซับจีน
你好
เมียว
今天อ่ะพูดภาษาไทยวันนี้สนุกไหม
วันนี้สนุกไหม
今天好玩吗
อ่าพวกเราต้าห์อู๋ออฟโรด
我们是ต้าห์อู๋ออฟโรด
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
อ่า อะไรวะอ๋อ很高兴认识你
ครับผมโอเค แล้วขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
啊，这样现在过了，谢谢。
อ่าเสีย อ่ะเราจะพูดอะไรอีกพูดพูดไทยกับผมก็ได้เดี๋ยวผมเหงา
อ่า อ๋อ
เออ
เมื่อวานเมื่อวานเปิดกองวันแรกบรรยากาศเป็นไงบ้างครับ
อืม
ขายดีขายดี
ขายดีขายดี เยลลี่หมดแล้วในร้าน
ทำไมอ่ะ กินเยอะ
กินเยอะ
เอาจริงพวกเราไม่ได้พวกเราแทบไม่ได้แบบว่ากินอะไรในร้านเลยคือมัน โลโล
อ่ะ
เราหยิบไม่ได้
อืม
เพราะว่า มันมีกล้องวงจรปิดสามสิบเอ็ดตัว จริงสามสิบเอ็ดตัวหนึ่งสองแล้ว
เออ
กะว่าจะขโมยแต่ขโมยไม่ได้เลยอ่ะ
เออ ก็ถ้าจริงๆถ้าขโมยได้นะป่านนี้แบบหมดแล้วจริงหมดร้านแล้ว
ก็ ก็ฝากบอกทุกคนนะครับที่ผมเมื่อวานหายไปเลยเพราะว่า โทรศัพท์ไม่ได้อยู่กับตัวนะฮะ
อืม
แล้วก็ไม่
อะไรครับ ไม่โอ้โหอยู่กับทีมงานครับเพราะว่าผมก็ต้องร่วมซีกับเขาเนาะ
อ๋อ
เออ
อะไรนะฮะ ฮะ
ฮะ ช็อตแล้ว ช็อตแล้วช็อตหน่อยเหอะเพราะว่าเรานอนน้อย นอนน้อยจริงเอารวมกันสองวันถึงถึงแปดยังแปดชั่วโมงอะ
ถึงแล้วนะ
ถึงแล้วเพิ่งถึงเพิ่งถึงก็อยู่ในกองก็
ก็นอนไวๆสิครับเออ
เออ
ไม่ก็จะบอกทุกคนว่าไม่ต้องห่วงนะครับก็อย่างอยู่ในกองนะครับออฟโรดได้คำแนะนำผมดีมาก
อืม
ดีไหมเป็นไงเมื่อวานพี่แสดงดีปะ
แสดงดีมาก
เฮ้ยชมหน่อยแสดงดีปะเมื่อวานอะ
เฮ้ยแสดงดีมากเล่นแบบเทคเดียวก็ผ่านแล้วเออ นี่ขนาดเพิ่งมาขนาดเพิ่งมาแสดงเรื่องแรกนะเนี่ยยังเก่งขนาดนี้ แล้วถ้ามีเรื่องต่อไปจะเก่งขนาดไหน มีอะไร เออแล้วมี มีอะไรอีกบ้างที่ผู้ชายคนนี้จะไม่เก่งอ่ะ อืม เออ
ไม่ไม่
เออแล้วเขาสปิริตมากเลยนะครับเอา คือ บิ๊กอะ ดูไม่ออกด้วยซ้ำอะ
มันรันหัวมากเลยตอนนี้ แต่ว่า
เออ
ก็อย่างที่บอกไปว่ามัน มันด้วยความที่ จริงๆตั้งใจอย่างที่บอกผมมันตั้งใจทำให้ทุกคนดูมากแบบ อย่างน้อยอ่ะ อยากให้ทุกคนแบบรู้สึกถึงความเป็นหยางมาภูมิใจจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าทุกคนดูแล้วแบบรอแบบผมแทบจะรอเดือนสิงหาคมไม่ไหวแล้วอ่ะ
อื
เอ
ม
อ
คนที่อยู่ข้างในก็อาจจะบอกว่าฉันก็ร้องไม่ไหวแล้วเหมือนกัน เออ
วันนี้ผมมีคำพูดหนึ่ง
ครับ
ที่นักข่าวถาม
ว่า
เขาบอกว่า เฮ้ย แล้วกัปตันเรือที่จะพาพวกเราไปเนี่ยคือใคร
อืม
เราก็ตอบว่าแฟนคลับครับ
อ๋อ
ช่วยพาพวกเราเรือเล็กๆเรืออันนี้ไปไกลๆด้วยนะครับ หมายถึงว่า
เออ
ไป เดินทักทายเลยดีไหม
เดินทักทายอ่าได้
ใช่ ฝั่งนั้นน่ะข้างนอก
อ่า
สวัสดีครับวันนี้โอ้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ครับ อะไรนะครับ แหลงใต้สวัสดีสวัสดีครับผมคนตายเหรออยากอยากฟังเลยนะทองแดงเล่นเต็มที่
แล้วบอกแล้วบอกผมด้วยบอกผมว่าอะไรรู้ไหมพูดพูดใต้ไม่ค่อยได้ครับ
อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อะไรนะครับ ขี่จักรยานไปหรือยังครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นแล้วครับเพราะว่าได้พี่หยางสอนแล้วครับ
เมื่อวานแบบซ้อมมาเพื่อสิ่งนี้
อ๋อจริงไหมอันนี้คือกลัวจริงๆเอาจริงๆนะไม่ต้องกลัวหรอกครับเพราะผมอะ control ดีครับ ผมหลับตาปั่นยังได้เลย ผมก็เจ็บ เลย ไม่เป็นไรครับเพราะว่าได้ข่าวว่าทุกคนซื้อหมอนไว้รอจิกแล้วนี่
ยังไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวผมวิ่งไปรับทันแน่นอน ผมเป็นนักกีฬาผมเป็นนักกีฬาอะไรนะฮะ เออเมื่อกี้จะพูดอะไรอ๋อเมื่อกี้แป้งแรงใต้ใช่ไหม
อืม แรงตาย
อะไรวะ
วออีช้าง
ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ็ดอียังอยู่
เธอสบายดีไหม
อ๋อ เป็นคำตอบ
เป็นแค่ผู้และยังอยากโรอยู่ซ้ำๆ
เรื่องมันเป็นพันพืช
อยากรู้แค่เพียง อะไรวะผีบ้าวอะไรนะ
บ้าอยู่ตรงนั้นอะไรวะ
โอเคพอดีกว่า ซ้ายซ้ายฝั่งซ้ายได้ฝั่งซ้ายได้
อาฝั่งซ้ายสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดี
น่ารักอ่ะ
อ่า สวัสดีอุ้ยคุณพระคุณพระที่ผมมันโดนตกไปหมดแล้ว นี่เป็นรูปแบบว่าตอนสมัยอุ้ยคุณพระ
เชีย
อ่า
ให้หมด นะ
โอ้ยเชี่ย อ่า ไม่รู้ว่าผมพูดตามที่หูหมดอะ
啊，我已经知道了，
我今天知道了
他可爱啊，他可爱，我已经知道了吧？
啊，这知道了吗？
แต่ว่า
อ่า
แต่ว่ารู้อยู่แล้วว่าออฟโรดน่ารัก
อ๋อ
อ่า
จริงป่ะอันนี้คือเขาเขาพูดจริงใช่ไหมโอเคโอเคไม่ใช่หลอกไม่หลอกกันนะไม่จริงไม่จริงไม่จริง เขายังหลอกผมว่าเลยขนาดเขาว่าปอบเป้เขายังบอกเป็นตะภาพน้ำเลย
แซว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 เอาก็
เออแซว
วันนี้ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณที่มาหานะฮะ
ครับผม ครับ
ขอบคุณที่มาหาก็ ยังไงก็ต้องฝากฝากทุกคนจริงๆนะครับ
ครับผม
ยังดีใจทุกครั้งที่แบบมาแล้วไม่รู้สึกเหงาเลยว่ามีทุกคนอยู่ตรงนี้
อืมจริงรู้สึกว่าก็ได้เห็นว่าพวกเราก็เติบโตกันไปเรื่อยๆเติบโตไปพร้อมกันนะครับผมก็ยังจริงๆก็พูดถึง last one หน่อยดีกว่าเพราะเดี๋ยวก็รวมตัว last one กันวันที่ยี่สิบสองนี้แล้ว
ใช่เลยครับก็จริงๆอ่ะ
อืม
พวกเราห้าคนอ่ะเดี๋ยวจะมีเคล็ดลับผิวโกใสสไตล์เกาหลี
เออ เออ
เออ
ใช่
ที่บอกได้เลยว่าที่วัดสันเวลากี่โมง
เวลาหกโมงถึงหนึ่งทุ่ม
ใช่พวกเรา LAZ one ห้าคนเดี๋ยวจะมาไลฟ์บอกเคล็ดลับกัน
อืม เออ
เออเป็นงานยูสวีแบนยูสวีแบน
แบนแบนดีเอ็กวัตสัน
เฮ้ยสุดยอด
ไอ้สุดยอดเว้ย
เพราะว่าจะพบกับพวกเราห้าคนนะจะมีกิจกรรมดีๆและมีของแจกด้วย
อื
เออ
ม เพราะว่าที่พูดขึ้นมาเพราะว่าทุกคนคิดถึงพวกเรา last one ไหมครับ ผมเองก็คิดถึงเหมือนกันอืมคิดถึงแบบวันนี้ยังพูดกับพี่อู๋อยู่เลยว่าแบบคิดถึงเป็นต่อเนาะเออ คุณต่อเพิ่งจบการศึกษาใช่ไหมอืม
วันนี้เห็นเพลงไม่ตอบเลยนะไงแล้วเราอยู่กันสามคนแล้วแบบ
เจอ
ถ้าอยู่กันอีกห้าคน
ใช่พี่เจลด้วยอืม นะครับ
ก็เพื่อในอนาคต
เป็นในอนาคต
ใช่เป็นเส้นทางที่อาจจะได้กลับมาร่วมกันอีกอะไรเงี้ย
อืมครับ
ว่า จริงๆมันเป็นแผนของเรานะ
จริงๆเป็นแผนของเรา
เราแบบวางแผนกันไปอยู่
เออใช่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 
เอายังไง วันนี้ขอบคุณทุกคนอีกรอบจริงๆนะครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ ครับผม
ฝากรักไม่รู้ภาษาด้วยนะครับทุกคน
ครับฝากด้วยนะครับผมไปติดตามกันได้ที่รักไม่รู้ภาษานะครับผมอะไรนะ
มามาอยู่ด้วยกันไหมครับ นี่ฮาว
เออ ไป
นี่ฮาวมาผมจองเลยตรงนี้ไม่ให้ไปไหนแล้ว
เออ
จำหน้าก่อน จำหน้า เข้ามาได้สิครับ
ฮะ ฮะ
อยากขอแค่เป็นใจ
สามเซนเลย คนหรืออะมีบ้าครับเนี่ย อ๋อสวัสดีคนที่อยู่ทางไลฟ์นะครับไม่รู้พูดไว้ก่อนไม่รู้ว่าถ่ายไลฟ์อยู่หรือเปล่าอ่า
อ่ามีมีมีไลฟ์บ้านด้วยนะมีไลฟ์บ้านของ The Way แล้วก็มีของ Dino นะฮะ
อ่าจริงๆอ่ะพูดถึงคนที่อยู่ทางบ้านหน่อยดีกว่าที่แบบตัวอยู่ไกลแต่ว่าใจอยู่ใกล้เราก็จริงๆขอบคุณมากๆเลยที่ support พวกเราแล้วก็ดูแบบพวกเราตลอดผ่านไลฟ์เวลาทุกครั้งที่แบบพวกเราแบบขึ้น stream มันก็จะมีแบบเออทีมต่างจังหวัดนะหรือว่าแฮชแท็กอะไรเงี้ย
ใช่
อืมก็ขอบคุณมากๆที่ support พวกเราแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับที่มา support พวกเราตลอดมันทำให้แบบพวกเราหลังเลิกงานเราเหนื่อยๆใช่ป่ะเราก็แบบมีกำลังใจนี่สุดยอดเลยครับตบมือให้ทุกคนเลยครับ
คือ อยากจะบอกว่า มาหาพวกผมก่อนไหมคะ คิดถึง last one นะคะ
ว้า
ก็นั่นแหละฮะ
ครับบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับ
เวลาพูดใต้แล้วน่ารักไหม
ว่าอ๋อ ผมได้ยินว่าทำอะไรอยู่ผู้บ่าว
บอก บอกว่า
วายานี่ แปลว่าอะไรอ่ะ
แปลว่า อยากรู้ไหมแปลว่าอะไร
อ๋อรักเหมือนกัน
ก็แปลว่า
อ่า
ช่วงนี้ทุกจังหวะก็คือแสดงเป็นละครเวทีหมด
อ่ะหรือว่าหรือว่า แค่คุยกับที่คุยเด่น แล้วเรายังไงต่อ เดินเคียงคอ ทั้งสองอะไรต่อเร็วช่วยหน่อยดิ
เทียน เออกูว่าเท้านะเมื่อกี้ แต่นี่เงือกน้อย อะไรนะ กางเกงน่ารัก เออจริงๆต้องใส่รองเท้าวันนี้เว้ยมันจะน่ารักเลย
เออจริง พี่ไก่กางเกงเหรอครับ เออจำไม่ได้เหมือนกันครับจริงๆเออ พี่กันเหรอพี่กันไหน
อะไร ก็
ครับ
อะไรนะ บอกว่าไม่ได้ใส่ hairpiece นี้ผมจริงหมดเลย
เออ
อันนี้
อืม
อันนี้กลัวเหมือนกันนะขับขับรถไปกลัวคนมาอยู่ข้างหลังแล้วบอกเอาผมดู
เราไปหลังด้วยกันหรือเปล่า พี่อูดูดูมีรูปด้วย
ฉันหิวข้าว ผมตั้งใจนะเนี้ยปกติผมไม่ทานข้าวรุ่นนี้
อ๋อ
อ๋อ
ไม่เป็นไรผมผมแก้ เมื่อวาน กินข้าวเหมือนกัน อ่าทุกคนงงแน่เลยที่ผมลงรูปไงทวิตเตอร์เมื่อวาน
ให้ดูรูปดีกว่า
อ่า อะไร
ให้ดูรูปให้ดูรูป หนึ่งสองสาม อืม หนึ่งสองสาม อ่ะ มัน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 คือท่านี้ รอดูนะครับ
อ่ารอดูรอดูโอเค
โอเคก็ พลลอย
อ๋อ
เออ
เออ
อยู่
อยู่ไหน
ไม่รู้กล้องของพี่
ใช่แต่ว่ารูปอะรู้ไหมอยู่ไหน
อยู่ไหน
เห็นไหมเขายังไม่รู้เลย ให้แล้ว
อ๋อ เอาจริงจริงเหรอ
เออ เออ
ขอบคุณนะ
อยากรู้ไหมว่าอยู่ไหน
อยู่ไหน
เลี้ยงข้าวกันดิ
ผมบอกไปแล้วว่าจะเลี้ยงข้าววันนี้วันนี้ตอนเดินมาบอกเออเดี๋ยวเลี้ยงข้าวเองเพราะว่าจริงๆเขามีวันนี้ก็แบบกังวลกังวลตอนก่อนหน้านี้มีกังวลแต่พอทำได้แล้วดีใจมีความสุขเออ
เออ
เก่งไหมเก่งไหม เออตบมือให้เราร้อนเลยแล้วนะ จริง เก่งนะเนี่ยอันนี้ชมจริงๆนะ
เออ
แบบว่า
เออ energy หมดอ่ะ ฮะ
วันนี้ผมต้องบอกว่าผมขโมยข้าวคนอื่นกินเยอะมาก
จริงก็คือมันจะมีฟู้ดซับของแต่แต่ละคนใช่ไหมก็ไปเดินดูก่อนเออไอ้นี่ของบูมเหมือนยังกินได้
ใช่ ผลไม้อร่อยมาก
ผลไม้อร่อยมาก
จริงๆอ๋ออันนี้บอกเรื่องฟู้ดซับนะฮะจริงๆส่งอะไรมาก็ได้แต่ว่าช่วงนี้ต้าอู่อินกับผลไม้กับสลัดแต่กลัวเหมือนกันนะ
นี่
แล้วพอบ้านต้าอู่มีแต่สลัดแล้วต้าอู่ไปแย่งของคนอื่นกิน
อืม
แต่ว่าส่งมาได้ช่วงนี้แบบกำลังลดหุ่นอยู่นะ
อ่าได้ครับส่วนส่วนผมก็ พี่อู๋พี่อู๋อยากกินชอบกินสลัดใช่ป่ะเดี๋ยวผมปลูกผักให้กิน
ครับ
ติดอย่างเดียวตอนนี้ไม่มีที่ ขอขอขอเก็บตังค์ซื้อที่ก่อนนะ
อ้าว
เดี๋ยวปลูกผักให้กิน
พี่เรียนธุรกิจเกษตรมา
เออ
ทำเดี๋ยวไว้เปิดธุรกิจด้วยกัน
อ่า
เออเอ้ยแต่คุยกันแล้วจริงๆว่าเดี๋ยวสักวันเราจะเปิดธุรกิจด้วยกันทำจริงๆเพราะว่าเรามีลูกค้าแล้วบังคับซื้อแล้ว
จริง
อ่ะ เออพูดจริงนะ ซึ่งเรามีโปรโมชั่นด้วย
โปรโมชั่นด้วย
คือถ้าสมัครสมาชิกตอนนี้มีราคาพิเศษ
อ่า
จ่ายมาก่อนคนละห้าร้อย
เออ เฮ้ย เอาทีละคนมาเลย
แซวแซวครับแซวคือคือจริงๆถ้าทำอะไรสักอย่างหนึ่งด้วยกันจริงๆแล้วคือทำจากความชอบ
อืม
แล้วก็มันจะเป็นสิ่งที่อีกอย่างหนึ่งที่เรารักแล้วก็มอบให้ทุกคนคงไม่คิดจะทำอะไรง่ายๆเหมือนกัน
ครับ
ขายบ้าน อ่าเอ้ยพูดถึงร้านเสี่ยวแท่งยาของเรา
อ่ายังไง
ทุกคนเห็นเสื้อกั๊กวันนี้ไหมฮะ มันเท่มันมันเท่นะ
เออ
อะไรนะฮะ ตัวละแปดพันแฮชแท็กช่องวันทำอะไร ไม่รู้ สัญสัญญาว่าสัญญาว่าจะ จะ จะจะออกแบบมาให้สวย เออแต่ว่าชอบไหมครับ นี่มันเท่มากเลยนะ มันเหมือนมันมันให้ feel แบบว่าเราเป็นแบบพนักงานร้านจริงๆอ่ะ
อืม
แล้วคือมันสวยมากมันทุกอย่างการออกแบบอยากให้ทุกคนได้ลองใส่แล้วเป็นแบบพนักงานเสี่ยวไทหยางไปด้วยกัน
อืม ใส่เที่ยวได้ไปคาเฟ่คาเฟ่อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ผมก็จะเรียกทุกคนว่า ฟู่เหวียน
แปลว่าอะไรอ่ะพี่แปลว่าอะไรอ่ะพี่
แปลว่า
อันนี้ก็จะเตรียมดึงอย่างเดียวเลย
วันนี้ก็จริงๆจริงๆไปกินข้าวไปอย่างพรุ่งนี้เช้า
อืม อืม เออไปกินข้าวเอา โอเคครับอ่างั้นวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆที่มา
วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ
ครับผมขอบคุณมากๆเลยครับ
ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะก็今天非常感谢
回家跟谢
对
对
呃因为因为
因为
明天
明天
我们两个人
我们顶个
两两个人
两个我
要要工作
工作
所以
所以
我要走了
我要走了
เออก็ก็พรุ่งนี้พวกเราทำงานเช้านะครับก็
ครับ
จะไปสร้างสรรค์ผลงานดีๆให้กับทุกคนยังไงก็ต้องขอลาไปเท่านี้นะทุกคนนะ
ครับ ครับ โอเคครับบ๊ายบา
บ๊ายบายฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ
ย ครับ บาย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับผมสวัสดีครับบ้านดีๆนะครับผมกลับบ้านดีๆขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อืม อ๋อ เอ่อ มีคนอยากให้ของอะครับที่ข้างหน้านี้คือรับยังไงได้บ้างครับ
อันนี้เดี๋ยว
อ่าโอเคเดี๋ยวให้ให้พี่
ฝากไว้ที่ที่ตรงนี้เลยนะครับใครมีของนะครับมีพี่
ครับ อ่า
พี่ชายนะครับ อ่า พี อาร์ พี อาร์ นั่นแหละสิ เขาชื่ออะไรนะ
อะไรนะครับ
ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนนะ หยอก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 ทำงานทำงานทำงานดีมาก บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบาย
ครับขอบคุณครับ
บ๊ายบายเดี๋ยวถ่ายรูปซ่อม รูปช้อนล่ะ
เอาอย่างนี้โอเคบ๊ายบา
บ๊ายบายเดี๋ยวถ่ายรูปซ่อม
ย บ๊ายบาย เจอกันครับ บ๊ายบาย
ขอโทษนะคะ อูครับอูครับ
ไหวไหมครับ
บ๊ายบายบ้าน
บ๊ายบาย บ๊ายบายแล้วทุกคน